ดูดวงชาวราศีเมถุน งูดุมากัดเงิน นะครับบ่งบอกถึงเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารุมเร้า งูถึงพูดถึงเพศตรงข้ามก็ได้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เข้ามากัดเงินคือมาแย่งเงิน จัดแจงทำตามแบบไหนแบบแผนดวงแรงท่านต้องรีบรีบแบบไหนราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านทำตามแบบแผนวัฏจักรระบบตามตุลาการครับจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมระแวดระวังเรื่องกฎหมายเรื่องเซ็นค้ำเรื่องปัญหาต่างๆที่เข้ามาเรื่องเซ็นสัญญาเรื่องใบหย่าใบแต่งงานได้ทั้งนั้นระวังให้มาก โชคชะตาท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามารู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกเบื่อนะผมในตกชะตาแบบนี้ไม่ชอบเลยนะผมดาบสองคมเกิดขึ้นมุ่งไปข้างหน้าก็เจ็บถอยหลังก็เจ็บไม่มีสิทธิ์เลือกมุ่งตรงอย่างเดียวท่านถอยก็แพ้เพราะฉะนั้นเจ็บก็เจ็บก็มุ่งไปข้างหน้าแล้วกันแต่ว่าโชคชะตาของท่านจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายโชคชะตาตกตำแหน่งจิตใจอ่อนโยนเพราะฉะนั้นไปไหนใครก็รักสาวก็รักสาวก็หลงผู้ใหญ่ก็รักพากันหลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านนะท่านท่านเตรียมตัวชิงไหวชิงพริบเจอคนเล่ห์กลเล่ห์เพทุบายอย่าไปคบกับมัน เลิกคบ นะครับเลิกคบเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคท่านจะมีข่าวดีนะผมข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแต่ระวังอย่างเดียวระวังศัตรูหมู่มารที่คอยจะเข้ามาหลอกให้ท่านเซ็นนู่นเซ็นนี่นะหลอกเงินหลอกทองเพราะมันฟ้าผ่าลงมาเถิด tower เจ็บปวดลงมาดังตูม นะครับเลิกคบเจ็บปวดรวดร้าวอย่างนี้คบไม่ได้คนอย่างนี้นะผมมันจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามานะครับผมเป็นเรื่องระยะเวลาเล็กน้อยแต่ให้ท่านต้องระวังสุดๆไงถ้ามันผ่านพ้นไปแล้วก็จบไปไหนก็ไปคนที่เข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายแบบนี้คบไม่ได้นะผมพระราชาถือถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดชาลอตเกิดขึ้นมุ่งตรงไปข้างหน้าเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเขาเรียกว่าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะครับเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตถึงขั้นเขาเรียกว่าไปเรียนต่อศึกษาต่อต่างประเทศ นะครับผมนะครับถ้าท่านนะครับจบการศึกษามาหมดแล้วท่านอาจจะมีการขยับขยายธุรกิจการงานการเงินประสบความสำเร็จนะครับแต่รู้สึกว่าอยากจะขยับขยายนั่นเอง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนะครับตั้งตะเกียงแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเปิดหนทางสว่าง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่ทำให้ท่านรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้จะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาผ้าคลุมคุมเอาไว้ปิดวาจาให้เงียบอย่าไปรับรู้อย่าไปสนใจนะครับผมธุรกิจการงานการเงินท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพที่จะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาตัวท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านเพราะว่าตกตำแหน่งเทวดาเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะไปไหนใครก็รักใครก็หลงสาวก็รักสาวก็หลงพากันโสมานัสติดกับดักมนจันทามนเสน่ห์มหาเวทมนต์ของตัวท่านนะเพราะว่าคนบางคนมันมีเสน่ห์นะครับเพียงได้กลิ่นก็จำได้แล้วอ๋อคนคนนี้กลิ่นของเขาน่ารัก นะผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะว่าใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านแต่ว่าท่านไม่สนใจเขานะ นะครับแต่เขาจะมาเอาอกเอาใจนะครับผมเข้าข้างคนในครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานเหลนโหลนพ่อแม่ปู่ย่าตายายซื้อขนมมาฝาก นะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับคนอายุน้อยกว่าที่นำพาซึ่งโชคลาภเขาคนนั้นก็ได้นะ นะครับผมเขาคนนั้นก็ได้นะครับการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรก็ระวังให้ดีนะครับคนรักเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะยื้อแย่งกัน นะครับผมการที่ท่านได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงว่ามีมีข่าวดีเข้ามาริเริ่มเริ่มต้นอะไรเข้ามานกน้อยจะนำพาข่าวดีเป็นข่าวสารจากต่างแดนต่างถิ่นสิ่งที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเลยนับจะพลิกชะตาชีวิตให้ท่านสุขสมเป็นเศรษฐีเงินล้าน อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดีทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่น นับรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป นับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจะก้าวแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขในสิ่งที่ท่านมี นะผมการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้ดวงชะตาเปิด นะผมโชคลาภจะตกตำแหน่งความรักท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่กับตัวท่านแล้วจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะผมท่านจะได้กล้าได้กล้าเสียเพราะว่าดาบมันตั้งขึ้นนะครับดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวปราบศัตรู นะครับผมท่านจะได้มุ่งมั่นมุ่งไปปะทะถึงแม้ภูเขาอยู่อยู่ข้างหน้านะครับการที่ท่านจะประสบความสำเร็จพูดมันเหมือนง่ายอะว่าจะประสบความสำเร็จแต่มันไม่ง่ายนะสิพอมันไม่ง่ายมันก็ต้องอ้อมเอานะครับอ้อมเอานะครับสิ่งไหนที่เราไม่สามารถปะทะได้เราก็หลบเอาเพื่อเพื่อประโยชน์แห่งความสุขของเรา แล้วผมท่านจะได้ค้นพบได้เฮลั่นบ้านได้เตรียมตัวเป็นเศรษฐี นะผมเพราะว่าท่านจะมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อรถใหม่ป้ายแดงปักธงเตรียมตัว นะผมจะประสบความสำเร็จ ครับผมโชคชะตาของท่านเจอปัญหาปีศาจหมู่มารเข้ามามีไหมมีแต่อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจไม่ไม่รับรู้นะผมมันคืออากาศธาตุ นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นพี่หนึ่งที่หนึ่งแต่ว่ามิควรไปสู้กับใคร นะผมท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กที่เข้ามาคุยเข้ามาต่อรองนะผมเข้ามาปาฐประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการประดิษฐ์ประดอยอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐี ครับผมพระราชาแห่งถ้วยจะบังเกิดโชคซึ่งขึ้นข่าวดีโอกาสดีจังหวะดีเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวธุรกิจข่าวการงานข่าวเงินประเดประดังเข้ามาตลอดชีวิต นะผมดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงดีนะผมครับโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเขาเรียกว่าดวงชะตาตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ดวงแมวก็ชีวิตพอตกตามทีไรก็รอดพ้นมีแต่คนมีคนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งโชคลาภเข้ามาทำให้ท่านผ่านพ้นเพราะฉะนั้นท่านอย่าดูถูกคนอายุน้อยกว่าถ้าท่านดูถูกเมื่อไหร่ชีวิตของท่านจะตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นเพราะว่าเป็นคนที่จะเข้ามาสนับสนุนมีแรงมีแข้งมีขามีความประสมเร็จนะครับลูกหลานของท่านจะเลี้ยงดูท่านนั่นเองนะครับแต่ตัวท่านไม่จำเป็นต้องให้เลี้ยงดูหรอกแต่ว่าเขาเข้ามาสนับสนุนก็เปิดโอกาสให้กับเขาคนรุ่นใหม่ให้นกน้อยมาเกาะต้นไม้ที่ไม่มีขวากหนาม นะครับถ้ามีขวากหนามตกนกน้อยก็หนีหมด นะครับลูกหลานเหลนโหลนหนีหมดถ้ามีขวากหนามอะไรนิดหน่อยเล่นงานเขาไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มท่านก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ดีถูกใจคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Super Thanks ให้ทีมหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ